หน่อยพี่น้องครับ มันขายอย่างไรพอนี่ขายโต๊ะโต๊ะโต๊ะจังไหนนี่
ตัวละหกพันว่าเจ็ดพัน
เดี๋ยวนะมีจักโตทั้งหมดเนี่ย
ห้าตัว
ตัวหน่อยมันเนาะงวดไทยมันเนาะ ตัวนี้หลายไปในอีเขาขับปีเนี่ย ฮะ
หกพันห้าห้องห้อง
หก หกพันห้าเอาหัวหน่อยๆพี่น้องครับ
ลูกนั่นห้องตัวละเจ็ดพัน
คู่นี้เนาะตัวละเจ็ดพันเนาะ ตัวละเจ็ดพันบาท
ตัวนี้อัน
แม่ลูก
สองสองพัน
แม่ลูกบ่
สองพันเจ็ด
ฟุกฟุกฟุกขึ้นมามึงแม่ลูก หมื่นสองพันเจ็ด โอ้ควายกันเต็มของเราเป็นกดกันเข่าพี่น้องครับ หมื่นสองพันเจ็ดอ้าวลูกแม่ลูกแม่เดี๋ยวเดี๋ยวสูญเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสีย เอาเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสีย งวดทางไหนล่ะพ่อ
เงินร้อยเอ็ดนี่ละ
ร้อยเอ็ดเนาะเป็นในสถานการณ์ช่วงนี้
โอ้ยกระสองตัวละ
มันมันเขาพรรษาเป็นทุกปีเนาะมันสีแนวนี้เขาพรรษาคือพระเลยเนาะ ราคาเขาพรรษาคือพระเนาะ <laughs> เขาพรรษา โอ้มันกำลังเขานามกันเนี่ยมันกับไรบ่นั่งกำลังเขานามกันอยู่ครับ
วันนั้นได้ขายเป็นคู่ละสิบแล้วนะ
ฮะ
ขายคู่ละสิบตัวแล้วเขาน้ำเขาหนองแล้วนะ
ต้องพ่อดอกต้องพ่อดอกคนนั่งเขานามกันนั่น
เยี่ยมตุยเยี่ยมตุยแล้ว
ครับครับ ทวนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดเนาะพอตัวนี้เนาะ
สองพันเจ็ด
ตัวนั้นตัวละเจ็ดพัน
ตัวละเจ็ดพันตัวผู้ตัวแม่นั่นหกพันห้า
หกพันหาเลขใส่มาเลขใส่มาเบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
แปดหนึ่งห้าแปด
แปดหนึ่งห้าแปดเอา
พ่อใหญ่ไรจังหาร
จังหารจังหวัดร้อยเอ็ด พี่น้องผมสิพยายามถ่ายหลายคลิปเด้
เออถ่ายด้วย
ถ่ายหลายคลิปควายนี่ขายนอนเดี๋ยวนี่
เขาขายแล้ว
โอ้ยมันสีซีเนาะไปเวียดนี่
รุ่นมูนี่มันเวียดเขาดึกอย่างเดียวเรา
ดึกอย่างเดียวเลยมัดเตรียมขึ้นรถ ไป ถ่ายหลายตอนเด้อพี่น้องเด้อ มาจะมาเดือนเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ต้นเดือนก็ปลายเดือน ผมสลับระวังวาลินครับ ระวังวาลินครับครับอีกแล้วโอ้ กำลังเขาเลย โอ้ยควายแม่พี่น้องเอ้ยขายมาแล้วนี่ นี่ก็สีสีเรียบร้อยแล้วนี่ สีสีสีเดี๋ยวนะ ย่างเข้าไปทางนี้ก่อน จึ๊บปึ๊บ นี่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 มามาแล้ว ปึ๊บ
เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วก็ให้ไปขึ้นรถก่อน
ตัวแม่ป่ะพอตัวแม่ป่ะ จักโต อ่านโค้งอ่านแม่โค้งเนาะอ่านงัวโค้งเนาะหรืองัวเลี้ยง โค้งเท่าไหร่ เฮ้ย
ไปเด้อพ่อหลบเด้อ
เฮ้ยของไงของไงของไงมา โอ้ไปแล้วเว้ย เรียบร้อยเสียดเวียดหมดเนาะไงกันเอาไป โค้งเท่าไหร่พอ
เราสองปัญหา
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทงัวโค้ง โค้งติดเนื้อเอ้าโค้งติดเนื้อได้อยู่หมื่นสองพันห้าร้อย
เอาเคลื่อนออกมาครับเคลื่อนออกมา
โอ้ตัวนี้งามเลยเอาเบิ่งโค้งซ้ำนี่ คือว่าสมปล่อยประมาณหมื่นสองพี่น้องโตซ้ำนี่ประมาณหมื่นสองเด้ แต่เพิ่นละห้องก็ประมาณหมื่นสองพันห้าร้อยแต่ว่าเราไปขายกับหมื่นสองนี่นะหมื่นสองไหนอยู่เนาะ
ได้เยอะ
เออเอาเบอร์เบอร์เอาเบอร์มาเร็ว เรียก
เบอร์จำบ่ได้ครับเบอร์
ประมาณนี้พี่น้องครับประมาณนี้เด้อ โง่โค้งประมาณนี้ครับ ราคาบ่บ่บ่ถึงกันหลายครับ บ่ถึงบ่ถึงสมปล่อย อุ้ย มา หัวหล่นธรรมชาติเด้อเจ้านี่ หัวหล่นธรรมชาติ อุ้ย เอา เบิ่งเบิ่งครับพี่น้องครับงามบ่งามบ่ เจ้าของอยู่ไสน้อนี่ งัวพอบ่
บ่บ่บ่ฮู้
งัวไปตัวนี้ครับนี่
บ่รู้บ่รู้
เจ้าของบ่อยู่บ่เอ้าเจ้าของบ่อยู่ครับ เอ๊ะมื้อนี้มันคือแบบแบบว่ามื้อนี้เอาเบิ่งตัวนี้ดีกว่า
กูสิได้ขายบ่หนึ่งกูซื้อบ่หน่อย
เบิ่งตัวนี้เด้อ แม่ลูก อุ้ยลูกแจ่มบ่ตัวนี้วะ ของพ่อบ่ของพ่อบ่
ครับ
ใช้ใช้แม่มันตัวไหน
นี่ครับ
หัวหลุน ลูกนี่ลูกอุ้ยลูกงามเนาะ
ลูกกิ้วครับแมน
ฮะ
ว่ากิ้ว
เนี่ย บ่แม่นว่ามันบ่
เป็นผสม บอกครับมันเป็นผสมกิ้วมาไหมครับ
โอ้เอ้าว่า ว่าได้เคยเห็นได้นี่กิ้วผสม บัดทีนี้เวลาเขาเอิ้นเขาเอิ้นจังได
มันก็รู้
กิ้วมันบ่
ครับมันสิเป็นจังซั่นตัว
เอาผู้ใดมีความรู้บอกมาทักมาเลยพี่น้องเด้อ แม่มันเป็นงัวบ้ามันพ่อมันเป็นกิ้วเนาะหรือจังได
แมนครับ
โอ้กิ้วมันบ่เอิ้นเหรอ ลูกนี่ประมาณสี่สี่เดือนหาสี่เดือนกว่าๆเนาะ
ครับประมาณ
แม่เป็นงัวบักเฟรมบักใจเลยพี่น้องครับห้องไว้ได้ปานใดพอ
สองหมื่นเก้าครับ
เศร้าเก่าพี่น้อง เอาเบิ่งลูกมันงามบ่
ส่งฟรีร้อยโลครับ รับประกันตามนี้ให้ส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรีให้ร้อยโลกิ้วกิ้วมันเด้อเฮือน <laughs> ลูกคนแม่พี่น้องเอ้ยตอนแรกผมนึกว่ามันสิเป็นอันนี้เด้มันสิผมนึกว่ามันสิเป็นไอ้บักบักเลมันเด้เนี่ยบางตามันขนตาแดงๆกิ้วมันตัวนี้ครับกิ้วมัน
บ่ กิวครับ
<laughs> สองหมื่นเก้ามีตัวเดียวตัวนี้บ่
ครับผม
เออเอาเบอร์มาใส่ให้ผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
สองห้าหกสอง
สองห้าหกสองงวดทางใด
หนุ่มประกรณ์ง่วงงามว่าปีครับ
วาปีปทุมจังหวัดสารคามไหมเนาะ
ครับผม
เอา ทายพี่น้องมือหลายงวดเลยพี่น้องครับ โอ้ยมื้อนี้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 งัวคือ มันคือบ่หลายพี่น้องมันด้วยไหนมันขายหมดบ่
มันมันโหกันครับไอ้ ไอ้เอียงก็ย่างศรีสุราษฎร์นะครับน้องกรุงกระต่าย
เฮ้ยมื้อนี้มื้อนี้มีอีกบ่
ครับน้องกรุงกระต่ายดิ
น้องกุ้งกระต่ายอยู่อยู่อยู่อำเภอใด
ไอ้หน้าเสียกครับ
มื้อนี้มีอีกแม่นบ่โอ้มื้อนี้มีตลาดน้องกุ้งกระต่ายหน้าเสือกเพิ่นว่าครับวัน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  วันเสาร์เนาะ โอ้ผมบ่ฮู้เด้นี่ว่ามันมันมีอีกนัดหนึ่งอยู่นี่
เพราะว่ามันบอกอยู่หันมัน สี่มือหามือถือแถวหนึ่งนะ
โอ
มัน้มีวันที่สี่วันที่เก้าสิบสี่สิบเก้ายี่สี่ยี่สิบเก้าจังซี่ อยู่หัน
อ๋อ ครับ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 เดี๋ยวข้อมูลใหม่ล่ะพี่น้องครับขอบคุณหลายพ่อ
ครับ
มันเลยมันเลยไปแบบเนาะมื้อนี้เนาะ เอามันมีสองนัดชนกันพี่น้องจากนี้ไปไกลบ่
ฮะ
จากนี้ไปไกลบ่หน้าเชือกนี่
ร้อยกว่าโลครับ
อุ้ยไกลอยู่ไกลอยู่ ไกลอยู่พี่น้องครับคันผู้ใดอยู่ทางพุ่นก็ไปทางพุ่นเด้อหน้าเชือกน้องกุ้งกระต่ายกันวะ บ่ได้เคยได้ยินนี่
เคลื่อนออกเลยครับเคลื่อนออกเลยนะ เอารถหัวครับอ่าไม่ได้โกงครับ
นี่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 เขากำลังซื้อ
แต่เพื่อนเพื่อนห้าหลังนี้เลยครับ
รถก็ติดอยู่ว่าเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เขาทายตัวไหนวะเมื่อกี้ ผม
เอาผมรถจอดเจอน้ำลายครับรถจอดลงมา
ตัวนี้แล้วตัวนี้ตัวของประโยชน์นี่เรียกไปทายเขา
เอาฟังนะครับฟังแล้วอะไรนี่เลย
ให้หนึ่งพี่น้องครับ
ผมไม่ได้ฟังนะเชื่อนะครับ เอาฟังแล้วอันนั้นมันรถจะขอแล้วก็ไปเคลื่อนเลย
เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งกันเด้อ
เอา
โอ้ย
เก้าหนึ่งหกสามยโสธร
เอ้ยมื้อนี้งัว งัวบ่หลายครับพี่น้องครับหรือหรือว่าหลายก็บ่ฮู้เด้อแต่ว่ามัน
บ
เดี๋ยวเด้
เก้าหนึ่ง หกสามกาฬสินธุ์ครับ
อย่างไปถึงนะ
บ เก้าหนึ่งหกสามกาฬสินธุ์
โอ้ตัวนี้ก็เลยมันบ่เด้อ
แล้วก็ไฟไหม้ต่อเต้า สี่ศูนย์สี่เก้า
งัวแม่ลูกหลายว่ะ
สารคาม อ่าอันสุดท้ายครับไฟไหม้สอยิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่เจ็ดสามห้า
เอาไปเอาไป
นี่กับมหาสารคามคือกัน เอาถ้ายินแล้วก็ไปเคลื่อนเลยผมเด้อ
มันเป็นอย่างไรงัวแม่เดียว
ไปเคลื่อนจะเข้านะครับ เพราะมันได้ยิน
ว่ายบ่
นะครับเนาะได้ยินแล้วก็ไป
ต้องไปตัวนี้ครับนี่
เรื่องทางกันนั่งกันไหน
แนวนี้เกินแบบเล่มันเล่เล่เนาะเล่มันแน่นอนเนาะ ของบ่อยู่ครับ ของบ่อยู่เด้อตัวนี้ว่ามันเป็นอาจจะเป็นเล่มันว่ะ แม่มันออกเป็นเล่มัน
ให้ไงครับเอาเคลื่อนที่เราเคลื่อนที่เรา
เล่มันเล่มัน
นั่นเด้อ เอาคนละคนก็บอกง่ายอยู่เด้อครับ เอาคนละคนเห็นกันนั่งขาขึ้นทางอยู่
ไปย่างมาเบิ่งกันย่างพี่น้องครับ
ไม่ได้ยินตอนนี้เดี๋ยวฟังหนาวหูหนวกกันเนี่ย เอาเพื่อนจังสัน เอาไปยินอยู่กับว่าเคลื่อนนี่
ไปไปย่างมาย่างมา ง่วงบ่เป็นเนาะตัวนี้ โอ้เข้ามาข้างในแล้วเว้ย เออเอาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ โอ้ วัวเฟรมใหญ่ๆครับ ว่าไงปะ นี่ดิ ไอ้มาซื้อหาหาซื้องัวบ่ โอ้ เฟรมใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆ รอแป๊บนึงพี่น้องครับหาเจ้าของงัวก่อน เจ้าของงัวบ่พอได้ละเบียนนี่ตัว หลายอยู่บ่เฮ้ย นั่นนี่หลายไปในเบียนนั่น หมื่นสิบห้าร้อยสายเนื้อ เก็บเบียนไปแล้วเว้ย หมื่นสิบห้าร้อย แม่โค้งหลายไปไหนครับนี่ สองหมื่นสองเก้าสอง สองหมื่นสอง เต็มบักง่ายหนึ่งพี่น้องครับ สองหมื่นสอง ขายเต็มดีครับตัวนี้ ขายเต็มดี ขายเต็มดี โอ้หมวกขาวอะไรวะเนาะ หัวขาว เท่าไหร่ ของเพิ่น เท่าไหร่ลุงแม่ลูกบ่ ฮะ
ไอ้กับน้อง ไอ้กับน้องกัน มันเป็นไอ้กับน้อง
โอ้ เนี่ย
แปดพันหาเสีย
คู่นี้บ่ โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นคุยตัวนั้น สีขาว คู่นี้ไรไปไหน
โอ้ยหามัน
ห้าหมื่น
ของของบักแปรเดี๋ยวบ้านหน้ามันไปไหนวะ
ตัวหน่อยไรไปไหนตัวหน่อยนะ ตัวหน่อยไรไปไหน
ตัวน้อยเมื่อ
หมื่นเจ็ดพันตัวใหญ่
ตัวใหญ่สามหมื่นห้า
ตัวใหญ่สามหมื่นห้าตัวหน่อยหมื่นเจ็ดพัน โอ้ตัวนี้งามว่ะบ้ามันขาวพี่น้องครับเนาะ
ว่ามันเรียบร้อย
บ้ามันเดือดดอยเดือดสูงเลย มันอายุจักปีแล้วจ้ะ พอพันได้ปะ ตัวนี้พอพันเนาะ
ตัวนี้ของก็ได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนตัวใหญ่น่ะคือสิได้เนาะ
ตัวใหญ่สองปี
ต้มไปยัง
ยัง
โอ้เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ โอ้ขายไปไหนขายไปไหน ขายไปไหนนะ
ไอ้แปดพันเก้าร้อยครับ
แปดพันซื้อ
แปดพันเก้าร้อยครับ
ขายไปล่ะ มาเลขมาใส่ตัวนี้มาไหนมา
นะ
เอาเบอร์มาใส่ผมเนี่ย เบอร์ จำจำเบอร์ได้เด้องัวจังไดนี่ งัวอยู่บ้านได้
หัวจะรอนี่ล่ะ
ตัวร้อนนี่เนาะ บ่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
หนึ่งหกแปดห้า
หนึ่งหกแปดห้าตัวใหญ่นี่สามหมื่น
สามพันห้า
ตัวน้อยหมื่น อ้าวโทษมาจากไหนครับบ้านบ้านเดือดร้อยเนาะเฮิรน
เป็นเรื่อง
เดือดร้อย
ตัวใหญ่ตัวเอฟแล้วแต่ว่าหาไปเก็บก้อน
ไม่เปลี่ยนบ่ต้องพอเนาะ โอ้ยาวมารถไฟเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดเอาไปหา กินบูดบ่วะบ่ได้บูดวะ เอาพี่น้องครับ สวยๆตัวนี้ครับ โทรมาพี่น้องครับเบอร์เมื่อกี้ แข้งขาเล็บแข้งขาหน้าตาได้ครับเนื้อหนังมังสา